สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ให้กับคุณพี่วีนา ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา คุณพี่วีนาได้สั่งจองกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ไว้ในจำนวน 2,000 ต้นเพื่อปลูกในพื้นที่จำนวน 12 ไร่ด้วยกัน พื้นที่ท่านได้เตรียมไว้นะครับ ตรงนี้นะครับได้ขุดหลุม หมักปุ๋ย แล้วก็เตรียมระบบน้ำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อรอบที่แล้วที่จะรับกล้าพันธุ์ปรากฏว่าฝนตกน้ำอาจจะเยอะไปนิดนึง แต่ช่วงนี้ฝนก็ขาดช่วงไป และปีนี้ฝนจะมาเร็วนะครับ ประมาณวันที่ 15 พฤษภานี้จะเข้าหน้าฝนฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกพืช จะปลูกอะไรสุดแท้แต่นะครับ ก็ เตรียมพื้นที่ของท่านแล้วก็เตรียมลงปลูกไว้นะครับ เพราะว่าปีนี้ฝนมาเร็วนะครับ จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบประมาณวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับ ปีนี้น้ำจะดี และคุณพี่วีนาได้เตรียมพื้นที่ปลูกไว้ แล้วก็สั่งจองกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดไว้จำนวน 2,000 ต้น และท่านคิดจะปลูกเพิ่มอีก เพราะว่าพื้นที่ของท่านยังมีอีกอยู่หลายพื้นที่มากนะครับ ที่มีที่ที่จะพร้อมที่จะลงปลูก เราจะปลูกได้ 3 ลักษณะ คือปลูกเชิงเดี่ยว ปลูกผสมผสานกับพืชอื่น แล้วก็ปลูกในป่าธรรมชาติ เราสามารถรื้อต้นไม้ที่ไม่ใช้ออก แล้วเรานำโกโก้ไปปลูกแซมในพื้นที่ที่มีต้นไม้ ใหญ่ในป่าใหญ่ที่เราไม่ต้องการพืชที่เป็นไม่ได้ประโยชน์ เราก็ตัดต้นไม้ที่ไม่ใช้ออก เราก็ มีที่ว่างและนำโกโก้ไปปลูกแซมผสมผสานในที่ว่าง นี่คือลักษณะการปลูกของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ถ้าปลูกเชิงเดี่ยว เราปลูกระยะห่าง3คูณ3เมตร ใช้กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 จำนวน 170 ต้นนะครับ เป็นสูตรการปลูกเป็นเทคโนโลยีการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีเราใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ในจำนวน 170 ต้น กับพื้นที่ปลูก 1 ไร่ 100 ต้น ผลผลิตที่ได้ต่อไร่ต่อเดือนรายได้ก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วสูตรการปลูกระยะห่าง3คูณ3เป็นสูตรที่เหมาะสมที่รองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีเจ้าของสายพันธุ์ได้บอกไว้ เราควรใช้พื้นที่ให้เหมาะสมนะครับ เราใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า ถ้าปลูก4คูณ4ก็100ต้น ถ้า100ต้น ถ้า ผลผลิตออกต้นละ5กิโลก็จะได้500โล คูณด้วยประกันเท่าไหร่สุดแท้แต่เขาจะบอกมาเอาสมมติว่า โลละ10บาทนะครับ500โลก็ได้ 5,000 บาทต่อไร่ต่อเดือน แต่ถ้าปลูกสายพันธุ์ IM1 สูตรการปลูก 1 ไร่ 170 ต้น ระยะห่างการปลูก3คูณ3เมตร ผลผลิตที่ได้ 850 กิโล ต้นละ 5 กิโลก็ 850 กิโลต่อไร่ คูณด้วยประกัน 8 บาทก็จะประมาณ 6,800 บาทต่อไร่ต่อเดือน เพราะฉะนั้น 6,800 กับ 5,000 บาทก็ต่างกันแล้ว นี่ในเรื่องของการปลูกวิธีการปลูกตามหลักวิชาการ เพราะว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์จาก ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ และสายพันธุ์โกโก้หอมเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้นกล้าทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมอายุไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 15 ปี มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวคือมาร์คลินฟาร์มนะครับ และรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 ท่านก็เปิดโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมา 17-18 ปี เพื่อรองรับผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เราจะซื้อผลผลิตเข้าโรงงานแปรรูป แล้วก็ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เราก็นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งช็อกโกแลตเกรดพรีเมียม ช็อกโกแลตแท้นะครับ แล้วก็เป็น โกโก้ผง โกโก้ powder แท้ เพราะฉะนั้นเราไป search ข้อมูลดูได้นะครับ ในเรื่องของโกโก้พันธุ์ IM1 search ข้อมูลมาร์คลินช็อกโกแลต เราก็จะเห็นมาร์คลินช็อกโกแลตเยอะเลยว่าผลิตภัณฑ์ของมาร์คลินช็อกโกแลตมีอะไรบ้าง มีขายที่ไหนบ้างนะครับ และถ้าอยากทราบข้อมูลของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ก็กดไปดู search ข้อมูลดูโกโก้ IM1 นะครับสำหรับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดก็กดมาดูได้นะครับ JPY โกโก้หรือดร.พัฒน์โกโก้นะครับ คลิปหรือ YouTube ของผมก็จะขึ้นและพี่น้องเกษตรกรจะ ได้รับทราบข้อมูลจะได้ฟังข้อมูลในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ IM1 วิธีการปลูกการดูแลผลผลิตที่ได้สัญญาซื้อขายผลผลิต เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ เราจะมีอยู่ในคลิปวิดีโอที่เราทำไว้ เกษตรกรถ้าคิดจะปลูกโกโก้ขอให้ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนให้ถ่องแท้ว่าโกโก้เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์ไหมใครเป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์และพัฒนาสายพันธุ์มากี่ปี ผลการพัฒนาเป็นอย่างไร ตรงนี้ต้องศึกษาให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจและก็จะมีอาจจะนะครับผมขอใช้คำว่าอาจจะมีผู้แอบอ้างว่าได้รับการพัฒนาสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้ แต่ข้อมูลจริงๆแล้วเราต้องไปดูนะครับว่าคนพัฒนาสายพันธุ์นั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนสอนมหาลัยไหน นะครับ และผลการพัฒนาสายพันธุ์เป็นอย่างไรเป็นที่ยอมรับและก็ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรหรือยังเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกษตรกรควรศึกษาที่ดีที่สุดก็คือไม่ใช่ว่าเขามาบอกว่าต้นพันธุ์ต้นละเท่านั้นเท่านี้เอามาขายกันเพื่อหลอกขายค่าพันธุ์ในราคาแพงๆอาจจะนะครับผมขอใช้คำว่าอาจจะราคาที่สูงกว่าท้องตลาดนะครับแถมปุ๋ยแถมอินทรีย์แถมฮอร์โมนอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าเขาบวกไปในราคาต้นกล้าพันธุ์หรือไม่ตรงนี้เราไม่ได้ไป ว่าบริษัทไหนกลุ่มไหนแต่เราขอให้พี่น้องเกษตรกรได้พิจารณาให้รอบคอบรอบด้านเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราเป็นเงินลงทุนทั้งหมดไม่ว่าจะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือว่าแสนสองแสนก็เป็นเงินลงทุนถ้าเกิดเราปลูกแล้ว โกโก้ที่ไม่มีคุณภาพ โกโก้ที่มีคุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาด ไม่มีตลาดรองรับ มีโรงงานแปรรูปแต่โรงงานแปรรูปไม่ได้มาตรฐาน และมีผลิตภัณฑ์แต่ผลิตภัณฑ์นั้นไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้รับเครื่องหมายอย.ไม่สามารถที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ หรือไม่สามารถที่จะจำหน่ายเมล็ดโกโก้แห้งได้ เพราะฉะนั้นความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน การประกาศรับซื้อหน้าสวนราคาเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ราคาที่เกษตรกรได้รับแล้วจะมีความมั่นคงยั่งยืนไม่ใช่ เขารับซื้อผลผลิตของเราแล้วนำผลผลิตผลโกโก้สุกของเราไปไหน ไปเข้าโรงงานแปรรูปที่ไหน และโรงงานแปรรูปนั้น ได้รับรองมาตรฐานโรงงานหรือไม่ และมีองค์ความรู้มีประสบการณ์ มีเทคโนโลยีในการหมักในการแปรรูปหรือไม่ เพราะฉะนั้น เกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์และพิจารณาให้รอบคอบรอบด้าน ถ้าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเขามีตลาดส่งออกหรือไม่ มีตลาดปลายทางหรือไม่ ตลาดส่งออกตลาดปลายทาง จึงเป็นตลาดที่มั่นคงยั่งยืน เพราะฉะนั้นโกโก้ไม่ใช่เรื่อง ยากที่ทุกคนจะปลูก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นบอกพี่น้องฝากพี่น้องเกษตรกรให้คิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านนะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ส่งเสริมการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 รับซื้อผลผลิตคืนเข้าโรงงานมาร์ครินช็อกโกแลตทำสัญญาซื้อขายผลผลิตร่วมกับบริษัทมาร์ครินฟาร์มทำรอบละ 30 ปี เพราะฉะนั้นเราสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่วีนาเป็นอย่างสูงที่สั่งจองกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ในจำนวน 2,000 ต้นมาปลูกในพื้นที่ 12 ไร่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่วีนาเป็นอย่างสูง และกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สนใจปลูกติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ